ปรมาจารย์ทั้งสองคนไม่ใช่คู่ปรับของชายหน้าแผลเป็นคนนั้น แล้วชูยี่จะจัดการเขาได้จริงๆหรอ ในตอนที่ผิดพลาด คนที่ติดตามชูยี่ ฉันกลัวว่าพวกเขาทุกคนจะตาย แต่ฉันไม่ต้องการทรยศประเทศจีน ต่อให้มันหมายถึงความตาย ชายคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา อาจารย์ชู คุณ เขาไม่ใช่คู่ปรับของนายอย่างแน่นอน ไปจากที่นี่ซะ ไปขอความช่วยเหลือ
ไม่ว่านายจะเอาชนะได้หรือไม่ มีแต่ต้องสู้ นายถึงจะรู้
ก็ได้ก็ได้ งั้นฉันจะแสดงให้นายเห็นวันนี้ สิ่งที่เรียกว่ารอยแยกสวรรค์ นายสามารถเอาชนะพลังของหนึ่งในวิชาของฉันได้ นายไม่รู้ว่านายกำลังทำอะไรอยู่
ฮ่าฮ่า ดวงตาของค่ายกลก็อยู่ที่นี่ในคฤหาสน์เฉียนหลง ถ้านายมาที่นี่ด้วยตัวนายเอง นายกำลังรนหาที่ตายนะ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ฉันที่กำลังสู้กับนาย แต่เป็นพลังลมปราณของทั่วทั้งหุบเขาลูกนี้
ถ้าอย่างนั้นมาตายไปพร้อมกันเถอะ
อย่าทำลายต้นไม้กับดอกไม้ในบ้านฉัน ถ้านายทำลายมัน ฉันจะให้นายต้องชดใช้
บ้านของนายบ้าอะไร ที่นี่คือคฤหาสน์เฉียนหลง เป็นไปได้ไหมว่า ใช่แล้ว คุณเหลียงผู้ก่อตั้งกลุ่มว่านเทียนเป็นคนมอบมันให้กับอาจารย์ชู เป็นไปได้ยังไง แล้วไง ฆ่าเขา แล้วคฤหาสน์หลังนี้ก็จะเป็นของเรา
สายลมจงมา
ทุกคน หลบไปด้านหลังฉัน
อย่าประเมินคนอื่นต่ำไปอย่างนั้นสิ และนาย ลองรับนี่ไป
ไม่เลว ยอดผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้สามารถสะท้อนพลังของฉันกลับมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่านายเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี ถ้าอย่างนั้น ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของฉันให้ดู
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ